ท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคุณดอนปฏิเสธครับในการรับยาที่มีประเทศเขาอยากบริจาคให้เรา งั้นสำหรับท่านรัฐมนตรีดอนนะครับก็ยุตินะครับเรื่องนี้ผมเพียงให้ข้อมูลถ้าผมต้องกลายเป็นแบดกายนะครับในการที่ให้ข้อมูลผมยินดียอมรับครับโทษผมได้ทุกอย่างนะครับผมรับผิดชอบหมดกับสิ่งที่ผมพูดไป ถ้าการที่ผมทำวิดีโอออกไปนะครับทำให้ทางกระทรวงได้ตัดสินใจไปในทิศทางที่ถูกถ้านี่คือวิธีออกของกระทรวงต่างประเทศก็เห็นด้วยครับยังไงก็ขอบคุณนะครับคนในกระทรวงต่างประเทศที่ให้ข้อมูลอันนี้ผมมานะครับก็ดีว่าทำให้เขาตื่นตัวตื่นใจนะเรื่องที่ช้าก็น่าจะเป็นเร็วขึ้น ขอขอบพระคุณนะครับกระทรวงต่างประเทศนะครับที่ได้ออกข่าวสารอันนี้มาให้ประชาชนรู้นะครับ ว่าข่าวที่ผมออกไปเมื่อวานเรื่อง มีประเทศประเทศหนึ่งที่ผมได้ข่าวมาจากในกระทรวงนะครับ เขาอยากบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทยแล้วเมื่อวานเนี่ยที่ผมได้ข้อมูลนี้ก็คือว่า ทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยยังไม่ตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับ นะครับ แล้วผมก็บอกแล้วว่าเขาบริจาคให้เลย แต่เมื่อการกระทรวงต่างประเทศตัดสินใจไว้ทำเป็น swap เนี่ยก็ดีนะความหมายของผมเมื่อวานเนี่ยนะครับให้ทุกคนเข้าใจนะ เขามอบให้เลย นะครับแต่เพื่อไม่ให้เสียหน้าหรือเพื่ออะไรก็ได้เนี่ยก็เป็นการ swap ก็ดี เห็นด้วยครับ อะไรก็ได้ที่นำวัคซีนมาให้เรานะครับ
ขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศที่ตื่นตัว เรารับการบริจาคจากประเทศเพื่อนบ้าน ผมมีความหวังเดียว ก็การพูดของผมมันช่วยกระตุ้นให้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเร็วขึ้น จากกรณีที่นายทอมเครือโสพลได้ออกคลิปกล่าวหาว่ากระทรวงการต่างประเทศปฏิเสธความร่วมมือด้านวัคซีนโควิด สิบเก้า จากมิตรประเทศนั้นวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธานีแสงรัตน์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาชี้แจงดังนี้ หนึ่ง ข้อกล่าวหานี้ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด กระทรวงการต่างประเทศทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนไทยและคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุด ทั้งการอำนวยความสะดวกในการจัดซื้อ การแลกเปลี่ยนวัคซีน หรือมอบวัคซีนช่วยเหลือจากมิตรประเทศ นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศยังได้ติดตามพัฒนาการของวัคซีนโควิด สิบเก้า จากทั่วโลก เจรจากับรัฐบาลและหน่วยงานของต่างประเทศ เพื่อผลักดันความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนากับประเทศที่มีศักยภาพ เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่จะให้ไทยเป็นฐานการผลิตวัคซีนและแหล่งกระจายวัคซีนในภูมิภาค โดยได้สั่งการให้สถานเอกอัครราชทูต คณะผู้แทนถาวร และสถานกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกดำเนินการในเชิงรุกผ่านช่องทางการทูตทุกระดับทุกช่องทาง สอง ไทยไม่เคยปฏิเสธความร่วมมือด้านวัคซีนของมิตรประเทศ กรณีความร่วมมือกับสิงคโปร์นั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์แจ้งว่าสิงคโปร์รู้สึกขอบคุณไทยที่ได้บริจาคอุปกรณ์ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้ในช่วงต้นของการระบาดรุนแรงในสิงคโปร์ ดังนั้นโดยที่สิงคโปร์มีวัคซีนมากพอสำหรับการใช้ในประเทศแล้ว จึงประสงค์จะส่งวัคซีนแอสตราเซเนกามาให้ประเทศไทยจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น โดส และกระทรวงการต่างประเทศได้แสดงความขอบคุณและขอรับความช่วยเหลือนี้ในรูปแบบการยืม โดยจะส่งวัคซีนคืนให้สิงคโปร์เมื่อไทยมีวัคซีนเพียงพอต่อความต้องการในประเทศ เช่นเดียวกับความตกลงที่ไทยได้ทำกับภูฏาน โดยเรามองว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ได้คิดว่าใครเล็กหรือใครใหญ่ หรือเป็นการเสียหน้าใครแต่อย่างใด สาม กรณีที่มีการกล่าวอ้างว่าผู้แทนของบริษัทโมเดอร์นาไม่สามารถเข้าถึงตัวแทนทางการทูตไทยได้นั้น ขอชี้แจงว่าทั้งกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงวอชิงตันได้รับไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์จากผู้แทนบริษัทจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์แห่งหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการในการจัดหาและกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาในประเทศไทย โดยมีข้อความแจ้งว่าโรงงานผู้ผลิตหลักของโมเดอร์นาในสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งผลิตวัคซีนให้ประเทศนอกสหรัฐติดขัดบางประการ จึงทำให้เกิดความขาดแคลนและความล่าช้าในการส่งมอบวัคซีนให้แก่ประเทศต่างๆ รวมถึงไทย จึงขอให้กระทรวงต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตเจรจากับรัฐบาลสหรัฐให้เลื่อนการรับมอบวัคซีนโมเดอร์นา สิบ ล้านโดสที่จะได้รับในไตรมาสที่สามของปีนี้ออกไปก่อน เพื่อให้โมเดอร์นาสามารถส่งมอบวัคซีนให้แก่ไทยได้ เนื่องจากสหรัฐมีวัคซีนส่วนเกินจำนวนมาก ทั้งนี้ผู้แทนบริษัทดังกล่าวไม่ได้แสดงเอกสารใดๆ แม้แต่สัญญาการสั่งซื้อวัคซีนของหน่วยราชการไทยที่อ้างถึง รวมถึงรายละเอียดความต้องการวัคซีนโมเดอร์นาของภาคเอกชนไทย จำนวนวัคซีนและกรอบเวลาการส่งมอบ ตลอดจนข้อมูลท่าทีและการดำเนินการของบริษัทในการผลักดันประเด็นที่ขอให้ไทยเจรจากับรัฐบาลสหรัฐ รวมถึงช่องทางการติดต่อรัฐบาลสหรัฐของบริษัท รวมถึงไม่เคยมีหนังสือแจ้งความจำนงกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ดีที่ผ่านมาเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันได้หยิบยกกับผู้แทนระดับสูงของฝ่ายสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยและความต้องการวัคซีนอย่างเร่งด่วนและมีหนังสือขอรับการสนับสนุนจากทางการสหรัฐอย่างต่อเนื่องเพื่อขอเร่งการส่งมอบวัคซีนที่ไทยสั่งซื้อส่วนกรณีวัคซีนส่วนเกินของมลรัฐต่างๆและสถานเอกอัครราชทูตได้ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และได้รับแจ้งว่ายังไม่มีมาตรการส่งวัคซีนส่วนเกินบริจาคหรือขายต่อให้กับประเทศอื่นๆอย่างไรก็ตามสถานเอกอัครราชทูตได้ดำเนินการอย่างเต็มความสามารถในการประสานกับผู้แทนของฝ่ายสหรัฐรวมถึงการพูดคุยกับสมาชิกวุฒิสภาแทมมี่ดักเวิร์ธเพื่อขอรับการสนับสนุนการส่งมอบวัคซีนที่หน่วยงานราชการไทยได้สั่งซื้อโดยเร็วและผลักดันการเข้าถึงวัคซีนที่สหรัฐไม่ได้ใช้ต่อไป สี่ ที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการเกี่ยวกับการแสวงหาความร่วมมือด้านวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และความร่วมมืออื่นๆแล้วดังนี้ สี่จุดหนึ่ง จีนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับรัฐมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนในหลายโอกาสโดยไทยได้รับบริจาควัคซีนซีโนแวคจำนวนหนึ่งล้านโดสนอกจากนี้จีนยังอำนวยความสะดวกและติดตามการจัดหาวัคซีนของบริษัทซีโนแวคและบริษัทซีโนฟาร์มเพื่อประสานงานให้การจัดซื้อและส่งมอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สี่จุดสอง สหรัฐอเมริกากระทรวงการต่างประเทศผลักดันความร่วมมือเพื่อเข้าถึงวัคซีนของบริษัทผู้ผลิตวัคซีนของสหรัฐได้แก่ไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและโนวาแวคอย่างต่อเนื่องในทุกระดับทั้งในรูปแบบของการจัดซื้อการขอรับความช่วยเหลือและการเจรจาข้อตกลงการแลกเปลี่ยนวัคซีนล่วงหน้าโดยไทยได้รับบริจาควัคซีนไฟเซอร์จำนวนกว่า หนึ่งล้านห้าแสนโดสเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และฝ่ายสหรัฐมีแผนที่จะมอบเพิ่มเติมอีก หนึ่งล้านโดส สี่จุดสาม ญี่ปุ่นกระทรวงการต่างประเทศทาบทามการแลกเปลี่ยนวัคซีนกับญี่ปุ่นและรัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่น โดสให้แก่ไทยแล้วและบริจาคเพิ่มอีก สามแสน โดสโดยส่งมอบในวันที่ แปด กันยายนนี้นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือด้านการเฝ้าระวังตรวจหาเชื้อและส่งเสริมการวิจัยยารักษาโรครวมถึงอุปกรณ์อีกกว่า ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐและยังมีแผนส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนในไทย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่องมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย สี่จุดสี่ สหราชอาณาจักรไทยได้ขอรับการสนับสนุนวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งสหราชอาณาจักรได้ส่งมอบวัคซีนให้จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดสให้แก่ไทยด้วยแล้ว สี่จุดสี่ ภูฏาน รัฐบาลภูฏานกับรัฐบาลไทยได้เห็นชอบการแลกเปลี่ยนวัคซีนล่วงหน้าจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น โดสบนพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์และความร่วมมือการพัฒนาที่ไทยและภูฏานมีร่วมกันอย่างใกล้ชิด สี่ สี่จุดห้า เยอรมนี กระทรวงการต่างประเทศกำลังประสานการรับมอบโมโนโคลนอลแอนติบอดีซึ่งเป็นยารักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาการหนัก จากกระทรวงสาธารณสุขประเทศเยอรมนีของบริษัท Regeneron จำนวน สองพัน ยูนิต โดยเร็วที่สุดเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่จุดหก สวิตเซอร์แลนด์ กระทรวงการต่างประเทศได้รับมอบเครื่องช่วยหายใจ หนึ่งร้อยสอง เครื่อง และชุดตรวจและปิดแอนติเจน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านชุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศยังอยู่ระหว่างการเจรจาความร่วมมือเพื่อการสรรหาวัคซีนจากอินเดีย เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย เพื่อสนับสนุนระบบสาธารณสุขของไทยอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ ห้า หากกระทรวงการต่างประเทศกลัวเสียหน้าที่จะรับความช่วยเหลือจากมิตรประเทศต่างๆ ตามที่ได้แจ้งข้างต้น ความร่วมมือกับมิตรประเทศต่างๆ ที่เทมาให้ไทย คงไม่สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ ตรงกันข้าม เจ้าหน้าที่ทุกระดับของกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เพื่อพยายามทุกวิถีทางให้คนทุกกลุ่มในไทยเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับสถานการณ์การระบาดในประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากคิดด้วยเหตุผลก็จะเข้าใจได้เองว่าหากประเทศไทยไม่อยู่ในสายตาของมิตรประเทศเหล่านี้จะเป็นไปได้อย่างไรที่รัฐบาลประเทศต่างๆจะทุ่มเทให้ความร่วมมือเราอย่างทันควัน นั่นก็เพราะการดำเนินการทางการทูตของไทยทำให้ไทยได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศทำให้ต่างชาติเห็นว่าไทยเป็นมิตรจึงเป็นห่วงเป็นใยและประสงค์จะช่วยเหลือเรา เพราะเราเองก็มีประโยชน์ต่อเขาเฉกเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กระทรวงการต่างประเทศดำเนินนโยบายการต่างประเทศโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ ประชาชนชาวไทยและความโอบอ้อมเกื้อกูลต่อมิตรประเทศโดยสมดุลและมีประสิทธิภาพ จึงทำให้มิตรประเทศเล็งเห็นถึงความสำคัญของไทยในฐานะหุ้นส่วนที่มีศักยภาพและมีความห่วงใยต่อประชาชนชาวไทย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กระทรวงการต่างประเทศประสบความสำเร็จในการแสวงหาความร่วมมือด้านวัคซีนกับประเทศต่างๆทำให้มีวัคซีนแก่ชาวไทย รวมถึงชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยเพิ่มขึ้นโดยรวมอย่างน้อยกว่า สาม ล้านโดสจากการดำเนินการดังกล่าว หก ขออย่าด้อยค่าการทำงานของคนบัวแก้วที่ทุ่มเททำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ทั่วโลกเพื่อช่วยเหลือคนไทยและช่วยประเทศเราแก้ปัญหาเร่งด่วนอันเป็นเป้าหมายสูงสุดในการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศ การกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้วยังเป็นการให้ข้อมูลเท็จแก่ประชาชนและสร้างความเสียหายต่อทั้งข้าราชการและประชาชนให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิดได้
งั้นสำหรับท่านรัฐมนตรีดอนนะครับ ก็ยุตินะครับเรื่องนี้ผมเพียงให้ข้อมูล ถ้าการที่ผมทำวิดีโอออกไปนะครับทำให้ทางกระทรวงได้ตัดสินใจไปในทิศทางที่ถูก ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรนอกจากให้ข้อมูลนะครับ ก็ขอให้เรื่องนี้ยุติไป ผมก็จะไม่ พูดอะไรต่อกว่านี้นะครับถ้านี่คือวิธีออกของกระทรวงต่างประเทศ ก็เห็นด้วยครับนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับในกระทรวงต่างประเทศเองที่คนในกระทรวงต่างประเทศที่ให้ข้อมูลอันนี้ผมมานะครับ ก็ดีว่าทำให้เขาตื่นตัวตื่นใจ นะเรื่องที่ช้าก็น่าจะเป็นเร็วขึ้น ถ้าผมต้องกลายเป็นแบดกายนะครับในการที่ให้ข้อมูลผมยินดียอมรับครับ ก็ฝากทุกคนนะครับว่า ดีใจว่ากระทรวงต่างประเทศได้ตัดสินใจแล้วที่จะรับแสนโดสนี้จากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับขอบคุณนะครับโทษผมได้ทุกอย่างนะครับผมรับผิดชอบหมดกับสิ่งที่ผมพูดไป แล้วก็ขอบคุณคนในกระทรวงต่างประเทศขอบคุณคุณดอนขอบคุณท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่เขาได้ฟังปากเสียงของประชาชน ว่ารับดีกว่าไม่รับครับถ้านี่วิธีคือรับ ก็รับก็ดีนะครับก็ขอบคุณมากครับ